สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:19 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการพระพิธีธรรมพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและคุณพลอยไพลินเจนเซ่นโดยเสด็จนี้ด้วย
ในการพระราชทานฉันเช้าแด่พระพิธีธรรมนี้นะคะ
พระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าวันนี้เป็นพระสงฆ์จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
และวัดประยุรวงศาวาสรวม 8รูป
ให้มีการบรรเลงเพลงเรื่องชิง
ซึ่งได้สวดพระอภิธรรมพระบรมศพมาตั้งแต่เย็นวานนี้ ในการพิธีพระราชทานฉันเช้านี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องใหญ่สำนักสังคีตศิลป์กรมศิลปากรบรรเลงเพลงเรื่องฉิงพระฉันจำนวน14เพลงและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เวลา 9:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบางกอกพัฒนาเขตบางนาทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารเรียนวิทยาศาสตร์หลังใหม่เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 4 ชั้นใช้เป็นห้องเรียนวิชาฟิสิกส์เคมีและชีวะส่วนชั้นล่างมีพื้นที่จัดกิจกรรมสันทนาการของนักเรียนมัธยมศึกษาอาคารเรียนหลังนี้ออกแบบให้พร้อมต่อการส่งเสริมการค้นคว้าด้วยกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการทุกห้องติดตั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการทำการทดลองที่สำคัญคือมีระบบรักษาความปลอดภัยได้มาตรฐานเช่นติดตั้งเครื่องป้องกันและดูดกลิ่นควันที่เกิดจากการทดลองและสารเคมีบางชนิดเพื่อให้นักเรียนได้สังเกตเห็นปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์มีระบบม่านอัตโนมัติทำให้ห้องมืดสนิทสำหรับทำการทดลองเกี่ยวกับแสง โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรห้องสมุดมัธยมศึกษาที่ออกแบบให้มีพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองส่วนห้องสมุดชั้นประถมศึกษามีหนังสือและสื่อประเภทต่างๆที่เหมาะสมสำหรับเด็กตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลถึงอายุ 11 ปีสื่อการเรียนเหล่านี้จะจัดเพิ่มเติมใหม่อยู่เสมอจัดวางตามจุดต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เด็กรักการอ่าน โรงเรียนบางกอกพัฒนาเป็นโรงเรียนนานาชาติระบบอังกฤษแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2500 ดำเนินงานในรูปแบบของมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไรปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจากประเทศต่างๆกว่า 64 สัญชาติเรียนร่วมกันทั้งสิ้น 2,260 คน ต่อมาเวลา 14:01 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปบูชาและพระกริ่งสมเด็จพระพุทธเมตตามหาบพิตรซึ่งสมาคมนิสิตเก่าคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นในโอกาสครบ 80 ปีแห่งการสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช 2558 มีพระพุทธรูปประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์เป็นองค์ต้นแบบเป็นพระพุทธรูปหล่อโลหะปางมารวิชัยนั่งขัดสมาธิบนฐานบัวมีข้อความสลักไว้ที่ฐานองค์พระว่าแผนกสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสร้างไว้เมื่อพุทธศักราช 2482 สมเด็จพระพุทธเมตตามหาบพิตรหมายถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยเมตตาให้ความปลาบปลื้มยินดีจัดสร้างขึ้นเป็นพระพุทธรูปบูชาขนาดหน้าตัก 9 นิ้วและ 5 นิ้วมี 3 แบบคือเนื้อสำริดขัดเงาเนื้อสำริดลมเขียวและเนื้อสำริดลมดำและพระกริ่งมี 4 แบบคือเนื้อเงินเนื้อเงินชุบ3กษัตริย์เนื้อทองและเนื้อนวโลหะ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยตั้งขึ้นในปี 2478 มีพันธกิจหลักในด้านการเรียนการสอนการวิจัยและบริการวิชาการทางด้านสัตวแพทย์ปัจจุบันคณะสัตวแพทยศาสตร์เปิดสอนในระดับปริญญาบัณฑิต 1 หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต 4 แขนงวิชาปริญญามหาบัณฑิต 10 สาขาวิชาและปริญญาดุษฎีบัณฑิต 6 สาขาวิชาผลิตบุคลากรเพื่อรับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพตลอดจนผลิตผลงานวิจัยที่ยังประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลา 18:58 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม โอกาสนี้คุณสิริกิติยาเจนเซ่นตามเสด็จพระราชดำเนินด้วย พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเป็นพระสงฆ์จากวัดราชสิทธารามและวัดบวรนิเวศวิหารรวม8รูปบทสวดพระอภิธรรมนอกจากจะใช้บทพระอภิธรรม7คัมภีร์ตามโบราณราชประเพณีแล้ว พระพิธีธรรมยังสวดใช้บทสวดตามพระอภิธรรมใหม่ด้วยเช่นนิวรณโคชกะเวทนาโคชกะ สัญญโภชนะโคชกะโยคะโคชกะโอคะโคชกะกตเมและมหาปัฏฐานเป็นต้น วันนี้เวลา 13:58 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังรถเพื่อนพึ่งพาช่วยด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกันของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบริเวณถนนหน้าพระธาตุตรงข้ามประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวังทรงทอดไก่หมักทรงเครื่องสำหรับรับประทานกับข้าวเหนียวประทานแก่ประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและทรงนำวัตถุดิบจากผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายสมทบทำเป็นข้าวจี่ร่วมแจกจ่ายในการนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาคเอกชนนำอาหารเมนูต่างๆอาทิทองม้วนข้าวไรซ์เบอร์รี่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไอศครีมฝรั่งสดและน้ำดื่มมาร่วมสมทบเพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชน โอกาสนี้ทรงขอบใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่เสียสละมาช่วยบริการดูแลประชาชนที่มาถวายสักการะพระบรมศพด้วยโดยในวันนี้มีประชาชนจำนวนมากไปเฝ้ารับเสด็จต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประชาชนมาโดยตลอด วันนี้เวลา 13:42 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์การประชุมสหประชาชาติถนนราชดำเนินทรงเปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 18 ประจำปี 2559 หัวข้อเติมชีวิตคืนชีวาประชาธิปไตยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2559 ทุกปีสถาบันพระปกเกล้าจะมีการจัดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์เชิงวิชาการต่อการส่งเสริมพัฒนาและขับเคลื่อนให้ประเทศไทยได้มีประชาธิปไตยที่มีคุณภาพมั่นคงและยั่งยืน ทั้งเป็นเวทีสาธารณะในการนำเสนอผลงานวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์มุมมองตลอดจนนำเสนอข้อมูลภายใต้ฐานของการศึกษาวิจัยประสบการณ์จริงในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการสร้างคุณค่าและความหมายให้แก่ประชาธิปไตยโดยมีการแสดงปาฐกถาจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในประเทศและต่างประเทศการสัมมนาทางวิชาการการประชุมอภิปรายและการจัดนิทรรศการในหัวข้อเติมชีวิตคืนชีวาประชาธิปไตยนำเสนอในรูปแบบของนิทรรศการให้ความรู้นำเสนอกรณีตัวอย่างในการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ประชาชนทั่วไปตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าใจได้ง่ายขึ้น พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงบำเพ็ญพระกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 15:16 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งในเวลา 15 นาฬิกานี้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดระฆังโฆสิตารามและประโคมย่ำยามด้วย พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งเป็น3หมวดเรียกว่าพระไตรปิฎกประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกหมวดพระอภิธรรมนี้ว่าด้วยประมวลพระพุทธพจน์อันเกี่ยวกับหลักปรมัตถธรรมที่มีความหมายแท้จริงของสรรพสิ่งแบ่งออกเป็น7คัมภีร์เป็นเนื้อหาที่แท้จริงของพระอภิธรรมมุ่งสอนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้น้อมนำไปปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น ในเวลา 11 นาฬิกาหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลทรงเป็นประธานในพิธีพระราชทานฉันเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดระฆังโฆสิตารามรวม8รูป วันนี้ที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือบริเวณเต็นท์มูลนิธิ 5 ธันวามหาราชสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยผู้ดูแลพระตำหนักจักรีบงกชเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงานนำเข้ากล่องพระราชทานมื้อกลางวันน้ำดื่มขนมปังกรอบไส้ถั่วรวมถึงโบสีดำและยาหม่องน้ำมอบแก่ประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมกันนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลวิชัยยุทธออกหน่วยบริการตรวจโรคทั่วไปและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ประชาชนโดยเปิดให้บริการถึงเวลา 20 นาฬิกา และเมื่อเวลา 9 นาฬิกาโปรดให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ผู้รักษาการในตำแหน่งเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่วัดกอไผ่ตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานและที่วัดบันไดช้างอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งนี้ทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนจึงได้พระราชทานถุงยังชีพมาบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อน ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ตั้งจิตอธิษฐานน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เมื่อได้เข้ากราบถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตลอดทั้งวันประชาชนจำนวนมากทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่นักเรียนนักศึกษาและผู้สูงอายุยังคงมุ่งมั่นเดินทางไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อได้เข้ากราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อได้เข้ากราบถวายสักการะทุกคนได้น้อมตั้งจิตอธิษฐานสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงงานหนักตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนมาโดยตลอดจนเป็นที่ประจักษ์ชัดในใจของชาวไทยทุกคน สำหรับการเข้ากราบถวายสักการะพระบรมศพนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนได้เข้ามากราบถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมาตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาและมีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากกองแพทย์หลวงเป็นหลักร่วมกับโรงพยาบาลต่างๆของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมาปฏิบัติหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ตามจุดพื้นที่ต่างๆภายในบริเวณพระบรมมหาราชวังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากประชาชนจากพื้นที่ต่างๆที่เดินทางกันมากันเองแล้วยังมีประชาชนจากจังหวัดพะเยา พังงา บุรีรัมย์และนครนายกที่กระทรวงมหาดไทยจัดรถบริการมาในวันนี้ด้วย จบข่าวราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ